สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอัต้อนรับเข้าสู่รายการอ่ะขอขอขอ
บ นี่
อยากเต้นอยากเต้น
นี่ซ้อมมาอย่างดี
อยากเต้นเมื่อคืนนั่งดูหลายรอบมากนะถ้าเต้นเขาอะกอแล้วกออีกต้นรายการว่าเขาทำไง
เออ ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
<laughs> เอาเร็ว
Under ร้อยต่ำกว่าร้อยสอยเลยค่ะ
เออ
ต้องออกนอกออกนอกจอแบบพี่บีบอะ
นะ under ร้อยนะครับ สินค้าที่ต่ำกว่าร้อยเอามาให้ทุกคนนะครับ ได้พิสูจน์กันว่า
ใช่
น่าสอยหรือไม่น่าสอยเออ
สินค้าที่ต่ำกว่าร้อยก็เก้าเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหก
วันนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจสำหรับสาวๆ
ช่วงนี้เราต้องใส่แมสกันเราก็ไม่ค่อยแต่งหน้า ไม่แต่งจริงเหรอ
อืม
ดูดูใกล้ๆเราไม่แต่งหน้าเลยนะ
ถือว่า
เราหน้าสดนะ
เหรอ <laughs> แล้วระยิบระยิบระยับที่ห่างตานี่คืออะไร
ไม่
ก็คือแต่งครึ่งเดียวคือถ้าถ้าแพรถอดแมสมาคือตรงนี้ก็คือสดสดครึ่งหนึ่ง
ใช่ สดสดหรือศพพูดดีๆอ๋อโอเคสด
สดสดเออนะครับดีหรือไม่ดีพอเราใส่แมสปุ๊บอ่ะผู้หญิงบางคนที่ตื่นเช้ามาต้องไปทำงานแล้วไม่อยากแต่งหน้า
ต้องแต่งเยอะ
ก็คือเขียนแค่คิ้ว
นิดเดียวคิ้วคิ้วกับตานิดนึง
เออแล้วคือใส่แมสไปเลยไปทำงานได้เพราะเราต้องใส่แมสตลอดเวลาอยู่แล้วดี
ใช่ แต่จะบอกว่าเราก็ต้องล้างออกนะ ขอเล่านอกเรื่องนิดนึงเนาะทีมงานหลายคนบอกว่า
ได้
เฮ้ยล้างหน้า ถ้าสมมติไม่แต่งหน้าเลยอะต้องล้างเปล่าวะ ต้องแบบลบ
อืม
cleansing เปล่า ต้องนะจ๊ะ ถ้าแต่งหน้าเราก็มีเครื่องสำอางใช่ไหมแต่ถ้าไม่แต่งหน้าผู้หญิงส่วนใหญ่ทาครีมกันแดดผู้ชายบางคนก็ทาครีมกันแดดเพราะแดดมันร้อน
อืม อืม
เรารู้ดีไฟในออฟฟิศไฟในบ้านหน้าจอมือถือเราต้องใช้กันแดดอยู่แล้ว สิ่งสำคัญคือล้างหน้าให้สะอาดทำไมมีริ้วรอยทำไมมีสิว สิวขึ้นแพ้แมสเปล่า
อืม อืมอืม
บางทีอะถามล้างหน้าดีเปล่าล้างหน้ายังไง
เออ
ล้างหน้าไง
บอกให้คุณผู้ชมก็
ล้างหน้าไงล้างหน้าไงตอบดิ
<laughs> เอามือนะครับ เปิดก๊อกแล้วก็อมน้ำแบบนี้
อ่า
แล้วก็เข้าตรงหน้า
อมน้ำอ่ะ
ใช่
แค่นี้เหรอ ไม่ใช้เลยเลยเหรอ ใช้ใช้โฟมล้างหน้าปะ
<laughs> ก็ถามถึงวิธีล้างหน้า
ไม่ได้ใช้น้ำมะพร้าวล้าง
อ่า <laughs> น้ำอะไรนะ
น้ำมะพร้าว
อ๋อ แสดงว่าอยากหน้าสะอาด
เออ
อ๋อเลยใช้น้ำมะพร้าวอ๋อให้มะพร้าวกับผม
ธรรมชาติล้อเล่น คือก่อนที่เราจะล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าต่างๆ มันต้องมีนี่ cleansing แล้ววันนี้
เออ นี่แหละเอามาให้ให้ดูกันนะครับ
เราเป็น cleansing ของเจ้านาง เจ้านาง
เออดูแบบเจ้านาง
ผมยาวเอ้ยผมผมเขายาวด้วยเนี่ยน้องโก้ทำทำแบบนี้ก็
อ๋อ ไม่เลยอาจารย์อาจารย์นาง
เจ้านางเจ้านาง
<laughs> ครับผมได้อยู่ได้อยู่เออใส่ชฎาก็ได้เจ้านาง
เออได้นะ อยากเป็นลิซ่าอย่างเงี้ย
แต่คนที่อยู่ตรงหน้านี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ชฎานะ
เจ้านางตัวนี้นะคะเป็นเจ้านาง
ครับผม
Organic Cleansing Water จ้า
อ๋อ นะครับ
มาในราคา เก้าสิบเก้า บาท
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า บาท
โอ้โห
เก้าสิบเก้า บาท ปกติอะ cleansing ล้างหน้าต้องจ่ายแพงนะ
อ่า
เป็นขนาดแบบพกพา พกไปที่ไหนก็ได้
เออ
เฮ้ยยัดได้ยัด
Nice.
ได้ยัดใส่กระเป๋าได้
เออ เออได้ได้ได้
เก็บไปได้เดินทางง่ายใช้หมดแล้วทิ้งเลย หลายคนบอกเฮ้ยมันจะดีจริงเปล่า แต่ช่วงเนี้ยเราถอดแมสไม่ได้
เออ ถูกต้อง
แต่เราจะมาพิสูจน์ให้ดูแทน ผู้หญิงทาครีมกันแดดแล้ว
เออ
นี่จ้ะลงแป้งลงแป้ง
เออ
ลงแป้งเลยลงลงแป้งแต่แป้งสีเข้มหน่อยนะวันนี้หน้าไม่ลอยหน้าจอบหน้าจอ่บเอ้าลืมก่อนลงแป้งลองลองลืมก่อนอีกไม่เป็นไร
ใช ไม่เป็นไรพื้นที่นี้ยังเหลือ
ไม่ไม่ลงผสมไปเลยเอาทาทาทาเดี๋ยวลงแป้งใหม่ทาก่อนเอามือถูเร็วเนี่ยสอนผู้ชายแต่งหน้าต้องเกี่ยวไว้ค่อยๆเกี่ยวค่อยๆลูบ
อ๋อ เออ
เสียงเคิมนะเราแค่เกี่ยมือเอง โอเคโอเคนี่สมมตินะ ไม่นับเมื่อกี้ว่าเราลงแป้งไปแล้วใช่ปะ
เออ
วางดีๆ
เนี่ยแพรแพรทาตรงนี้ด้วยแล้วสีมันไม่เท่ากัน
สมมติว่าเกี่ยแล้ว
ปิดแม้ไงทาคอ
ทาแป้งอีกรอบแป้งก็จบนะคะเจ้เออลืมไปนี่เป็นเจ้หนูต้องพูดดีๆกับเจ้เนาะ
เออเป็นหนูของเฮียก็ได้ใช้ได้อันเนี้ย
ไม่เอาเป็นเจ้แหละดีแล้วทาแป้งเสร็จแล้วเนาะเราต้องเขียนคิ้ว
เชื่อว่าหลายคนต่อให้ใส่แมสหรือไม่ใส่แมสก็คือต้องต้องแต่เออยังไงก็ต้องจัดเต็มอยู่ดี
จะเต็มคิ้วเนี่ยต้องมีนี่เราก็ต้องมีอายไลเนอร์อายไลเนอร์เนี่ยต้องลบดีๆนะเป็นแพรวอะคือต้องแบบใส่พวกอะไรนะ
เออ
cotton bud ลบดีๆเอาตาด้วยเดี๋ยวไม่สวยอ่ะอย่างงี้
เออ เฮ้ยมีรถด้วย
ไม่ตาไม่ตาสมมติแบบเรามีอะไรไฮไลท์ดั้งเนาะทานู่นทานี่ทาผงทาปากจ้าทาปากนิดนึง
อะไรนะ เออ
เอ้ยน่ารักแล้วว่า
ยังไง
แก้มแก้มแก้มอย่างเงี้ยอ่ะ
ไม่กูเนี่ยเป็นไง
เอาละเผื่อบางคนใช้ลิปแบบลิปแท่งไง
อืม
พี่ชอบหนาๆน้องทาเยอะๆอ่ะแต่งหน้าผู้หญิงอะมีหลาย step
อ่า
แฟนไม่ต้องด่านะมันแต่งหน้านานกว่าจะออกอะมันมีเยอะ
แล้วรักเฉย
สมัยก่อนมีเพื่อนที่ผ่านลงไปกดน้ำข้างล่างที่หออยู่หอสมัยเรียนอะสองชั่วโมงกดน้ำไม่ถึงสามนาทีอะ
เออ ทำไมอ่ะ
เผื่อเจอเผื่อเจอผู้ชายอย่างเงี้ย
อ๋อ
ต้องสวยไว้ก่อนสมมติว่ากลับบ้านแม้จะทาแค่กันแดดก็ต้องใช้ cleansing นะจ๊ะเปิดแล้วปิดได้ใช้ซ้ำได้ใช้ซ้ำได้เผื่อใช้ไม่หมดเทใส่เลยมันจะเป็นน้ำแบบนี้
เออ เอ้ยออร์แกนิกนะ
เฮ้ยเป็นน้ำดูดีอะสีชมพูด้วยอะ
organic cleansing เหรอ
เนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดจาก tea tree oil ช่วยปลอบประโลมผิวขอดมกลิ่นก่อนนะไม่ค่อยมีกลิ่นจะต่อยแล้วกับมือขนาดเนี้ยฮะ
ทะลุแมส เมื่อย
เมื่อย
อ๋อโอเค
อ่ะเริ่มแล้ว
อ่าลบลบลบอ่ะลบปากลบปากก่อนลบปากก่อน
เออ
เฮ้ยออกว่าอันนี้คือสมมติเราใช้แผ่นเดียวกันเลยนะ
เออ
แล้วก็อ่ะลบลบจมูกลบแก้มเฮ้ยแต่ก็ออกดีอยู่นะนี่แล้วก็ลบตาลบตาสมมติอายไลเนอร์
เธอถนัดไหมอ่ะ เอาแล
ถูก่อนเฮ้ยออกเว้ยอ้อกเว้ยออกเว้ยแต่แบบอาจจะต้องใช้อีกแผ่นหนึ่งเพราะจริงอ่ะทั้งหน้าแพรใช้ประมาณสี่แผ่นสี่แผ่น
้วเอาแล ว
เอสี่ไม่ใช่สี่แผ่นห้าแผ่นแบบเนี้ย
สี่แผ่น นี่ล้างหน้าอะไรครับผมหน้ารถหรือเปล่า
หน้ารถหรือเปล่า
สมมุติอะขออีกแผ่นหนึ่ง
เฮ้ยสะอาดอยู่นะ
เอาตรงนี้แหละเปลืองเปลืองเราไม่อยากจ่ายเยอะเผื่อเก็บไว้ใช้
นี่รายการอะไรครับเนี่ย
ช่วงนี้เราต้องประหยัดเฮ้ยไม่ใช่หน้าแค่มือไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้เราเช็ดโต๊ะไปแล้วโต๊ะสะอาดเราเช็ดแบบทิชชู่แอลกอฮอล์ทิชชู่
เหรอ ถามใคร พูดเองเออเอง
เช็ดจริงๆ
อ๋อคำนี้เลยเออให้ดูว่าออกจริงๆนะครับอันนี้
เออ ออกจริงๆไล่ออกจากรายการออกไปข้างหน้าไม่เอาสองคนนี้มาแล้วนะพี่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอาบน้ำมาปะเนี่ย
ไม่ได้มีการตัดต่อ ออกไปสักปะ โอ้ อาเช็ดทั้งตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เดาว่ามีขี้ไข่พี่ไผ่ติดมาด้วยป่ะอ่ะให้ดูอันไหนไหนลองจับดิจับลองดิจับดิจะยื่นให้อ๋อคนละที่กัน
ไหน นะขอแค่ เอาตรงนี้ก็พอเออสะอาดสะอาดเพราะว่าถ้าเทียบกับไอตอนที่ทาเมื่อกี้ใช่ไหมที่แต่งหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมสะอาดแต่อาจจะต้องล้างเอากระดาษเออต้องล้างอีกทีนึงแล้วไหม
เฮ้ยสะอาด อืมอืมอืม ก็ต้องล้างหน้าอีกทีก็คือ cleansing คือลบเครื่องสำอางลบกันหนงกันแดดออก
หมดด้วยไม่มีไม่มีคราบ
หมดซองอะนะ
หมดแล้วเนี่ยเช็ดทีเดียวแค่หลังแขนเนี่ย
เฮ้ยไม่หมด ยังเหลืออยู่
อ๋อเลย
นี่บีบบีบบีบดู
ถ้าไม่นับหกก็คือเหลือประมาณเกินครึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ยังมีอยู่แค่ว่าจริงๆอ่ะถ้าผู้หญิงอ่ะใช้ไม่เยอะน่าจะใช้ได้แบบสี่ห้าครั้ง
เฮ้ยโอเคนะ เออไหนๆแพลวก็เขียนคิ้วมาแล้วไหนๆแพลวก็เขียน
ซองเท่าไหร่นะ ไม่ ขอเหอะขอสวยกลับบ้านนิดนึง
เดี๋ยวให้ลบให้ข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวแพลวค่อยกลับบ้าน
เดี๋ยวเปิดแล้วสาดหน้าเลยนะ
อันนี้คือเราลองให้ดูเฉยๆนะครับเพราะอย่างที่รู้ก็คือช่วงนี้เนี่ยเราต้องใส่แมสกันไปก่อนนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวให้แพรแบบเปิดแล้วก็คือรูดครึ่งหนึ่งเลยกดไลค์เยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกลับมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแพรจะยอมรูดหน้าครึ่งหนึ่งเอา
อ่ะ คุ้ม กลับบ้าน
cleansing เนี่ยของเจ้านางออร์แกนิกเนี่ยรูดหายไปครึ่งเดี๋ยวเว้นไว้แต่งครึ่งไม่แต่งครึ่งหนึ่งโชว์เลยทั้งรายการ
อ่ะ อ่าได้ได้ อ่าอ่าอ่าพอครั้งหน้าไม่มาแล้วให้พี่แอนกับพี่พีดไปคนละครึ่งหน้าไป
เออถ้าพูดถึงถ้าผมเป็นผู้ชายปกติอย่างที่แพรบอกก็คืออาจจะไม่ได้แต่งหน้าแต่อาจจะแบบทากันแด
ให้ดูอีกรอบ กันแดดก็ต้องลบจ้าเดี๋ยวสิวขึ้น
ด เอ้ยหรือว่าบางคนผู้ชายก็ชอบชอบทาแป้งฝุ่นนะอย่างที่แพรทำทำงานอย่างเงี้ยก็คือต้องแต่งแต่เวลา
แต่งงาน
แต่แต่งหญิงแต่งอะไรครับเนี่ย
แต่งแต่งหญิงเหรอโอเค
ก็คือต้องอาจจะต้องแต่งหน้านะครับเออถ้าใช้อย่างเงี้ยก็คือง่ายสมมติแบบพี่ไผ่ใช้แบบนี้เช็ดทีเดียวแล้วคือล้างหน้าคือจบเลยปะ
ได้นี่แล้วซองนึงอ่ะเก้าเก้าบาทโอ้ยขนติดไม่ได้ขนขุยขุยอันนี้ไม่ใช่ขนอย่างอื่นหนึ่งซองเนี่ยมีสามสิบมิลลิลิตรเยอะอยู่นะก็เท่ากับแบบถ้าเป็นขวดก็น่าจะได้แบบขวดประมาณแบบนี้เลยอ่ะใช้ได้เยอะอยู่ลองกินดิอิ่มปะล่ะ
เออ ลองดู
น้ำแก้วหนึ่งอะไรเงี้ยสามสิบเฮ้ย
เยลลี่อ่ะ
เฮ้ย ไม่ดูเลยคุ้มแล้วเขาบอกหมดเลยด้วยว่า
อ่อนโยนต่อผิว
เอ้ยพร้อมดูแลปัญหาการเกิดสิว
โถไม่มีแอลกอฮอล์ไม่เอาละ
หน้ากระจ่างใส
ชอบแอลกอฮอล์
จะได้เมาไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่มีแอลกอฮอล์ดีเพราะแพ้อะแพ้แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ทาหน้านะแต่ถ้า
คนละแอล
กินได้กินได้
หาเงินมาได้ก็เอาไปกินเหล้า
กินได้กินได้เอ้ยถ้าไม่รู้กินแล้วเป็นยังไงลองไปดูแบบเจแปนแดนสยาม
เออ
อี พี เก่า
อี พี แรกเหรอ
ไปดูได้ไปดูได้อ่ะ
ได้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 อันนั้น อันนั้นก็คือนิดหน่อยโห
ขายของเราตลอดเลยเนาะมารายการเขาก็มาขายของเราเฮ้ยได้
ได้ได้ได้ดีแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะให้สองคนนั้นอะไปรายการเจแปนบ้างเออแต่เก้าสิบเก้าบาทอะถ้าพูดถึงอย่างผู้ชายไม่คิดอะไรมากก็คือตัวนี้ก็คือได้นะใช้ได้
เออสลับกันสลับ ได้
คือไม่กลิ่นไม่ฉุนไม่แสบผิวอะไรเลยแล้วก็เช็ดออกหมดเลยเท่าที่พี่แพรเขียนมาเนาะ
จริงหรือผู้ชายไปกับแฟนอยากรู้หน้าสดสวยเปล่าวะพกไปเธอเธอลองลบนะเฮ้ยผู้หญิงบางคนอะ
อืม โอ้โห ยิ่งโหดโหดยิ่งกว่าขอดูบัตรประชาชนหรือว่าอะไรอีกนะเนี่ย
ลบหน้า
เออ
ลบหน้าให้เราดูหน่อยถ้าอยากคบกันแล้วแบบสบายใจ
พอนัดเจอครั้งแรกตัวเองรบกวนอ่าลบหน้าให้เขาดูหน่อยใช่ไหม
แล้วลบลบหน้าเราเราชอบผู้หญิงหน้าธรรมชาติอะ กล่องนึงอะถ้าซื้อทั้งกล่องก็มีหกชิ้นจะซื้อเป็นซองซื้อเป็นกล่องถ้าใครชอบพกซองก็ได้
อ๋อ มีเป็นขวดปะ
น่าจะมีนะอ่าถ้าอยากรู้ซื้อที่ไหนยังไงอะไรขี้เกียจไปหาซื้อเอง
ใช่
กดลิงก์คลิกคลิกคลิก
ถ้าไม่ใช่เวอร์ชันซองเดี๋ยวมันจะไม่คงคอนเซ็ปต์ของเราเดี๋ยวมันจะเกินราคา
อ่ะ
<laughs> ครับผมเราก็เลยเอาตัวซองมาเนี่ยเพราะมันราคาต่ำกว่าร้อยก็คือเก้าสิบเก้าบาทอืม
หรือใครอยากใส่ขวดก็ซื้อเป็นซองหลายๆซองไปเทใส่ขวด
เออ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นนะครับแล้วก็ความกระจ่างใสสู่ผิว
นี่ไงมีสารสกัดเยอะขออ่านนิดนึงนะมีเวลาเนาะ
ใช่ไม่ไม่ก็คือนอกจากอ่ะทำความสะอาดหน้าแล้วอ่ะก็คือช่วยส่งเสริมด้วยเออี
ม
อันนี้ก็ดีนะ
Lotus Flower Extract สารสกัดจากแบบว่าดอกบัวจ้า
ใช่ มีโลตัสบิ๊กซี
Chamomile Extract Chamomile ก็ช่วยปลอบประโลมผิว Tea Tree Oil ที่บอกแล้ว
เออ
Tea Tree Oil เนี่ยเรื่องสิว ลดการสะสมแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวและลดความมันหน้ามันเหมาะมากเลยแล้วอีกอันอะไรเนี่ย
โอ้โห
Pentavitin
อ่า
นะคะ
อ่ะฮะ
ช่วยแปลด้วยนะไม่รู้มันคืออะไร ช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างยาวนาน
อ๋อ
allantoin ตัวนี้เป็นสารสกัดที่อยู่ในเมืองหอยทาก
โอ้
มีคุณสมบัติช่วยดูแลผิวจากการระคายเคืองนะจ๊ะ
โอ้ เดี๋ยวให้แพลว confirm เก้าสิบเก้าบาทนะครับ
แนะนำ อ่ะสอยเลย
เออ
อ่ะถือถือถือให้เดี๋ยวสอยกันเดี๋ยวสอยกัน
ใช่ เฮ้ยตัวนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับถือว่าถ้าเกิดใครอยากได้หน้าสอยโอเคใครอยากได้ก็ตามไปสอยได้นะครับ
สอยเลยสอยเลย คนสอย อ่ะ
เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้นะครับ เผื่อใครสนใจ
ลิงลุงลิงลุงลิงไหว
ใช่ นะครับ กับ cleansing ของเจ้านางอืม
ค่ะแต่ กดไลค์ยังอ่ะ
เออ
กดไลค์ยังกดแชร์ให้ยังไม่กดไลค์ไม่กดแชร์
ครับ นี่โมโหแล้วนะ เออเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวลบหน้าโชว์เลย
กด เออเดี๋ยวลบหน้าโชว์เลยแล้วจะบอก
ไปจัดไป
มาดูอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ subscribe ด้วย
เออ
ถ้ายอดเยอะเดี๋ยวลบหน้าโชว์เลยเอ้ยเยอะเมื่อไหร่เราจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่
เฮ้ยเออ ใช่
ระเบิดผิว
เออ
ผมกระชากวิกออกเอ้ย
ไม่แน่ นี่รายการอะไร
เฮ้ยนี่ผมจริงนี่ผม
ครับผม เรารวมทุกรายการมาอยู่ในอันเดียวเอา
ใบกระท่อมใบกระท่อม
เอาของญี่ปุ่นนะครับมาระเบิดพลังแล้วก็ราคาต่ำกว่าร้อยนี่รวมกันไปเลยนี่คือรายการที่อยู่ในช่องของเฮียเจ๋งเรา
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ ติดตามด้วย
ถูกต้องนะครับ
อยากเห็นอะไรแปลกๆทำอะไรพิสดารอะไรอย่างนี้อ่ะเรามีหลายรายการติดตามได้เลยในช่องทางเฮียเจ๋งของเรานะคะ
เออได้ จัดไป
แล้วก็ฝากติดตามรายการ
ครับ
Under ร้อยต่ำกว่าร้อยสอยเลยปะด้วยนะ
อ่ะ ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บอ่าไปสอยกันซะ